What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันในชื่อคลิปนะครับ ผมจะมาขัดสีตัว Air Jordan วัน เอส บี LA to Chicago คู่นี้ครับ จากสีเดิมให้กลายเป็นสีแดงดำนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะไปดูแล้วนะครับ กด subscribe มาคนละหนึ่งทีนะครับ และเราก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ let's go ก่อนอื่นนะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาลอกสีรองเท้า Air Jordan วัน เอส บี LA to Chicago นะครับ ผมจะมาบอกอุปกรณ์ที่ผมใช้ก่อนนะฮะ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีนะครับก็คือตัวนี้เลยครับ เทปกระดาษนะครับผมหรือว่าที่เขาแบบว่าเป็นเทปเอาไว้กั้นงานทาสีพ่นสีนะครับผมอ่าอย่างที่สองนะครับก็จะเป็นแปรงเอองงใช่ไหมครับ นี่เลยแปรงขัดรองเท้าที่ทุกคนมีกันอยู่นะฮะ แปรงนะฮะ เออ อันนี้อันที่สองนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ล้างแผลฆ่าเชื้อนะครับ ที่ทุกคนมีติดบ้านกันเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงอะไรโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ อ่า ผมมีอยู่ เป็นแบบว่า เออเขาเรียกแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่เลย ผมได้เทออกมาใส่คอนเทนเนอร์อันนี้แล้วนะครับ จะเตรียมพร้อมนะครับ และก็สุดท้ายก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เอาไว้ซับสีที่มันออกมาจากตัวรองเท้าเนี่ยแหละฮะ เออ นี่ก็อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้ในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการแปะเทปกระดาษเนี่ยฮะไปบริเวณเอ่อ midsole นะครับ นี่แบบนี้เลยผมทำมาก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาคนดูในคลิปนี้นะครับ นี่เลยทำไปเลยนะฮะ กั้นตรง midsole บริเวณสีขาว และก็บริเวณลิ้นรองเท้านะครับ แบบนี้เลยทำให้มันคุมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ด้านในไม่ต้องเต็มก็ได้นะครับ แค่กันขอบนะครับผม เหตุผลที่เราเอาเทปกระดาษมากั้นบริเวณ midsole กับตรงลิ้นรองเท้าเนี่ย เพราะว่าจากหลายหลายคลิปนะครับ ที่ผมไปดูมาเนี่ย มีข้อผิดพลาดกันเกิดขึ้นก็คือเขาไม่ได้กั้นเทปตัวนี้นะครับ พอเวลาขัดสีเนี่ย สีจากรองเท้าเนี่ย มันก็จะหลุดลงไปนะครับ ไปโดนด้ายนะครับ แล้วด้ายเนี้ยก็จะเป็นสีม่วงเลยนะฮะ คือแบบว่าเออ มันจะล้างไม่ออกเลย เพราะว่าพวกวัสดุที่เป็นผ้าเป็นด้ายเนี่ย มันจะซับดูดซับสีนะครับผม เช่นเดียวกับตัวลิ้นรองเท้านะครับ ตัวนี้เป็นไนลอนนะครับ เป็นฟองน้ำผ้าเป็นอยู่ด้านในนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการระมัดระวังนะครับ เราขัดสีบริเวณอ่ารูรอยเชือกรองเท้าเนี่ย สีมันก็จะไปสะบัดไปโดนนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีแบบดำๆเข้มๆนะครับผมอ่าพร้อมมาแล้วยังฮะ <laughs> ต่อมาขั้นตอนการขัดนะครับ ผมก็จะมา ใช้ไอตัวแอลกอฮอล์ล้างแผลฆ่าเชื้อนี่แหละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับแปรงนี้เลยนะฮะก่อนอื่นต้องบอกกันนะครับว่าสีของ Air Jordan วัน LA to Chicago นะครับตอนแรกที่ได้มาจะเป็นสีม่วงใช่ไหมครับสวูชเหลืองแบบนี้ แต่พอเราลอกสีเสร็จเนี่ยสีม่วงเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงนะครับส่วนบริเวณที่เป็นสีเหลืองทองเนี่ยจะกลายเป็นสีดำนะครับผมอ่ารอบรองเท้าเลยนะครับเรามาเริ่มทำกันเนาะโอเคอย่างแรกเลยนะครับอ่าผ้าไมโครไฟเบอร์ก็อยู่บนโต๊ะนะครับเอาไว้เผื่อเราซับสีหรือมีอะไรผิดพลาดไปก็ขอให้ผม ผ่านครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับผมสาธุ โอเคมาเริ่มกันนะครับ แล้วก็แปรงของเราเนี่ยจุ่มลงไปที่แอลกอฮอล์นะครับแบบนี้เลยฮะใครที่มีแผลตรงมือเนี่ยเออต้องระวังนิดนึงนะอาจจะแสบก็ได้อาอาจจะต้องใช้ถุงมือนะครับของผมนี่โอเคอยู่นะครับไม่มีแผลอะไรบนมือนะโอเคผมก็จะระมัดระวังที่สุดนะครับมาเริ่มจากตรงไหนก่อนเอาบริเวณ หน้าตรงนี้แล้วกัน toe box เนาะหนังสีขาวเนี่ยพอโดนแอลกอฮอล์จะไม่เปลี่ยนสีนะครับมันมีแค่บริเวณตรงสีม่วงกับสีเหลืองเท่านั้นครับมาเริ่มกันนะครับผม จากอ่ะเริ่มจาก toe box ใช่ไหมเราก็ลูบไปเลยนะฮะ อ่าค่อยๆลูบนะครับ โอเคอ่า โอเคเห็นในกล้องไหมครับเริ่มมาแล้วไปต่อนะครับ แล้วเทปกระดาษของเราเนี่ยก็จะกันนะครับไอ้พวกสีหมึกที่เป็น สีม่วงเนี่ยลงไปโดนได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีนะครับขัดปกติเลยเหมือนเราขัดรองเท้าเลยนะครับผมอืมบริเวณนี้ต้องระวังนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดไอ้สีม่วงเนี้ยมันเข้าไปตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยถ้าเราไม่แปะเทปกระดาษกั้นไว้เนี่ยสีพวกนี้นะครับที่เห็นตรงนี้เนี่ยเออมันก็จะไปโดนนะครับผมอ่าตอนนี้ผมยังรู้สึกว่ายังคุมอยู่นะครับยังไม่เอาผ้าซับนะต่อเลยนะครับผม แอลกอฮอล์นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันเนี่ยมันจะ ทำให้สีมันออกเร็วกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผมมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออแล้วก็ระวังเรื่องของเสื้อผ้าด้วยนะครับผมเสื้อผ้าถ้าเกิดใครใส่เสื้อสีขาวมาก็ระวังดีๆนะวันนี้ผมใส่แจ็คเก็ตไนลอนไนกี้นะครับเฮ้ยทำไมตรง จุดรอยเชือกรองเท้ามันดู ออกยากจังเลยอะนะเนี่ยครับพอมันเริ่มแอลกอฮอล์เริ่มเยอะแล้วก็เอาผ้ามาซับ แบบนี้นะฮะ โอเคตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ทำมาสักพักยังไม่ถึงไหนเลยนี่ฮะ สีม่วงได้แค่ ได้แค่นิดหน่อยนะครับเป็นสีแดงไอ้สีดำนี่ยังไม่ออกเลยเนี่ยงงฮะเดี๋ยวนึงฮะขอตั้งใจทำหน่อยนะครับ สีเหลืองทำไมไม่เป็นสีดำล่ะลูก สีเนี่ยที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างแบบเออค่อนข้างติดทนเลยนะ อืมผมว่าผมจะเอาแอลกอฮอล์ให้มันกินเยอะๆเลย เอ้ยไม่คิดว่าต้องใช้เวลานานขนาดนี้เนี่ย เออก็ค่อยๆทำไปนะครับผมว่าถ้าแอลกอฮอล์แรงๆกว่านี้มันอาจจะออกแรงกว่านี้นะเนี่ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยแบบเออพูดอะไรไม่แบบ compare อะไรมากไม่ได้นะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไปทำเนี่ยเออถ้าเกิดมาบอกผมด้วยถ้าเกิดใช้แอลกอฮอล์แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกัดสีออกดีกว่านี้หรือเปล่าผมรู้สึกว่าสีแดงมันสีม่วงมันเป็นสีแดงง่ายกว่าเห็นไหม สีม่วงเป็นสีแดงง่ายกว่าเยอะเลย สีเหลืองเป็นสีดำนี่ยังไม่เห็นยังไม่เห็นวี่แววเลยนะฮะ แอลกอฮอล์กับสีนี่กระจายไปทั่วเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้ว เออเห็นไหม เช็ดก่อน นี่ครับอุ้ย เช็ดแรงไปกระดาษกั้นพ่นกระดาษกั้นกระดาษเทปกระดาษนี่เปื่อยเลยนะครับใจเย็นๆนะ โอเคเนี่ยฮะ สี เหลือง ยังไม่ไป เป็นสีดำเลยอ่ะมันออกมาแค่นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะทำต่อกันเนาะโอเคเช็ดโต๊ะก่อนโอ้โห โคตรเละ โอ้ยแสบแสบโอ้ยโดนแผลแผลที่มือมีอยู่จุดนึงนะครับ แสบแสบแสบนี่ผมทำมากี่นาทีแล้วเนี่ยนี่นะฮะตอนนี้เป็นเป็นอย่างนี้ สีแดงเนี่ยมันก็ออกมาเยอะพอสมควรแล้วนะสีม่วงมันหายไปแล้ว เนี่ยตรงวิงโลโก้เนี่ยตรงนี้ฮะเริ่มชัดมาก เห็นเป็น Air Jordan แบบ สีแดงแล้วอะ ผมจะไปทำไอ้ตรง swoosh เนี่ยให้เป็นสีดำยังไงนะฮะเราจะลองเอา cotton bud มาจี้ดูเลยแล้วกันเนาะโอเค อือฮึเดี๋ยวเบรกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
A few moments later.
ประเด็นคือตอนนี้ผมได้วิธีใหม่แล้วนะครับเอาผ้าไมโครไฟเบอร์ไปจุ่ม แอลกอฮอล์แล้วก็ถูตรงบริเวณ swoosh นะครับที่ผมรู้สึกว่ามันมันออกยากมากๆเลยอะเออแล้วตอนนี้มันก็เริ่มมาแล้วนะครับสีดำเนี่ยฮะจะให้ดู สีมันก็จะติดผ้านิดนึงนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเราเอาผ้าไปซักได้ เออถูได้เลยนะครับผม เออออกนะครับออกออกออกจริง โอ้โหเมื่อยนิ้วอยู่นิดนึงนะเนี่ย หรือว่าผมถูแบบนี้ทั้งอันเลยได้ไหมทั้งรองเท้าเย้สวูชเริ่มดำแล้ว เออเว้ยวิธีการทำก็คืออย่าไปถูแบบนี้นะ ถ้าตรงไหนมันไม่ออกให้วนอยู่กับที่นะครับ พอวนแล้วแบบ โอ้โห สีออกเร็วมาก ผมว่าวิธีนี้มันก็เป็นการแบบเหมือนเก็บ detail แล้วอะเออ ได้วิธีใหม่ในการตอนถ่ายทำนี่ครับ swoosh เป็นสีอะไร เป็นสีดำแล้ว เป็นสีดำแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นครึ่งหนึ่งเป็นน้ำครึ่งหนึ่งยังเป็นม่วงอยู่เลยอะอีกครึ่งหนึ่งแบบแดงแล้วนะครับผม อืมงั้นเดี๋ยวผมจะใช้แปรงขัดจุดที่ผมขัดได้หมดก่อนละกัน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาใช้ผ้าถูเหมือนเดิมดีกว่า เออ แบบนี้น่าจะเร็วกว่านะครับ รู้สึกว่าสีม่วงมันออกง่ายกว่าสี สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่ผมขัดไปโดนหลายทีไม่เห็นออกเลย สีแดงนี่จะออกหมดแล้วอะสีมันน่าจะแบบคนละคนละคนละเกรดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สีเหลืองอยู่ทนมาก เนี่ยฮะ พอติดไปสักพักเนี่ยไอ้ผ้าที่เป็นเทปกระดาษเนี่ยมันก็จะเริ่มเปื่อยนะครับ ต้องระวังนะดูดีๆนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ทำด้านนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะตรงสีที่มันหลุดลงไปโดนได้ ก็น่าจะเช็ดผมเช็ดเอาไปหมด ตรงที่เป็น detail ผมก็จะใช้ผ้าชุบผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบนะครับ แล้วก็วน หวังว่าสีมันจะออกมาหมดนะครับทำไปเหงื่อแตกไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอให้หนังมันแห้งจากแอลกอฮอล์ก่อน อยากรู้ว่าตอนมันแห้งมันหน้าตาเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ toe box เนี่ยก็ลองถูไปให้มันครบแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็ประมาณนี้ ด้านข้าง โอ้ย เริ่มแบบออกมาแล้ว เห็นไหมฮะ ถ้าเรากันเทปเนี่ย เทปมันจะช่วยให้เราไม่มีสีลงไปลงไปโดนนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้อาจจะมีมานิดนึงแต่ไม่เป็นไรเช็ดออกได้ครับ แต่อย่าให้มันโดนลงบนได้ก็พอนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปเบรกก่อนนะฮะ โอ้เหนื่อย
A few moments later.
โอเค แล้วเราเมื่อกี้ผมตอนผมพักเนี่ย ผมก็ได้ลองแบบหาวิธีการแบบว่าตรงที่มันขัดไม่ออกตรงนี้ฮะ ที่มันเป็นรอยยับตามหนังนะฮะ เออ ในกล้องนี้เห็นไหม ตรงนี้ที่มันเป็นประเด็นนะครับ ขัดไม่ออก ดันทรงรองเท้าเนี่ย มันไม่เพียงพอนะครับ เราต้องเอามือเราเข้าไปเนี่ย แล้วไปดัน ดันตรงนี้ครับ ให้มันปูดออกมานะครับ เพราะว่ารอยยับอ่ะ มันเก็บสีอยู่ใช่ไหมครับ พอเราดันออกมาเนี่ย สีมันจะโผล่ใช่ไหมครับ แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเทคนิคที่ดีที่สุดคือของการขัดสีก็คือใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยครับ จุ่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ เนี่ยฮะ แล้วก็เอานิ้วชี้เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เราก็ดันนิ้วนะครับ ดันนิ้วออกมาให้ตรงนี้ ไอ้ตรงหนังตรงนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ยครับ ปูดออกมาแล้วเราก็ขัดวงกลมครับ สีมันก็จะจางลงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะแป๊บนึงนะ เป็นเทคนิคที่ผมค้นพบเองนะฮะ <laughs> ไม่ได้ดูใน YouTube ไม่เห็นมีคนบอกเลยนะครับ ดันให้มันให้รอยยับมันปูดออกมานะครับ แล้วก็ถู อ่ะ เห็นไหมฮะ มันก็จะดีขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าดูในกล้องนี้ ตรงเมื่อกี้ที่หายไปเหลือแค่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมก็จะทำแบบนี้ไปทั้งรองเท้านะครับ แล้วก็จะใช้เทคนิคนี้เดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้มันค่อนข้างนานแล้ว ผมจะ wrap up เลยแล้วกันเนาะ time lapse เลยแบบยาวๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะเสร็จเลยนะ โอเคนะครับ แล้วเราเจอกันอีกทีก็หลังมันเสร็จเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
More moments later.
และนี่ก็คือรองเท้า Nike Air Jordan วัน เอส บี LA to Chicago นะครับ ในการลอกสีนะครับ ผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับ ผมผมรู้สึกว่าหนังมันก็ไปไม่ไหวแล้วนะครับ ผมเพราะว่าโดนแบบแอลกอฮอล์มาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมรู้สึกว่าก็พอสมควรแล้วนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเออทำเอง Final อ่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ตอนนี้ขอแกะพวกเทปอันนี้ออกก่อนนะ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวแรกมาให้ดูนะครับ ไม่ใช่ตัวแรกดิ ก่อนที่มันถูกสีนะครับ สีม่วงเนี่ย ก็จะเป็นสีนะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ย ก็จะเป็นสีดำนะครับ สวูชดำ จุดที่ยากของในการขัดลอกสีครั้งนี้ก็จะเป็นบริเวณสีทองนะครับ สีเหลืองทองไปเป็นสีดำเนี่ย สีเนี่ยค่อนข้างจะติดทนกว่าบริเวณสีม่วงนะครับ ที่จะเป็นสีแดงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้โปรเจกต์นี้มันไปยากเหลือเกินนะครับ ใต้ wing logo แล้วก็บริเวณ ankle top ตรงนี้นะครับเนี่ยครับทุกคนอาจจะเห็นว่าเออมันยังมีสีเหลืองๆอยู่ เดี๋ยวผมจะขอแก้หลังจากคลิปนี้จบนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าน้ำยามันแอลกอฮอล์มันเข้าไปจนแบบผมรู้สึกว่ามันหนังมันเริ่มจะแบบไม่ไหวแล้วก็เลยเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะบริเวณลิ้นรองเท้าก็ยังกันไว้อย่างดีนะครับ ไม่หลุดเลย เดี๋ยวผมมาแกะตัวเทปนี้ออกก่อนละกัน แล้วคนที่จะไปทำก็แนะนำให้ติดไว้นะครับ มันเป็นเทปกระดาษครับ ตอนแกะก็มันจะแกะง่ายนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาทำลอกสีตัว LA to Chicago ให้ทุกคนดูนะครับผมเพื่อนๆชอบอสีไหนฮะ ชอบสีก่อนที่จะเปลี่ยนลอกสีสี แอล เอ นะครับ หรือว่าชอบสีชิคาโกมากกว่านะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ทุกคนจะได้ไอเดียข้อมูลนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับใครที่มี LA to Chicago นะครับ Air Jordan วัน เอส บี นะครับ หรือว่าพอทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วทุกคนรู้สึกท้อ ไม่อยากทำก็ลองคอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมกดตอนนี้เลยนะฮะ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับ sneaker streetwear fashion แล้วก็ไลฟ์สไตล์อื่นนะครับ ผมสำหรับวันนี้เหนื่อยมากแล้วนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ Peace out.